ทุกคนเขาสิย้อมผมสีนี่ค่ะทุกคน โอเค เจอเลยบอกเขาไม่ยอมให้เขาบอกไม่ยอมให้
เราก็จัดเองสิเพราะเรามันมันมืออาชีพเนาะเจอ
ได้แล้วค่ะทุกคน ก็จะเป็นกระป๋องนะคะ แล้วก็เป็นแปรงที่เราไม่ใช้แล้วนะคะ เพราะว่ามันเคี่ยวเยอะเคี่ยวเวิร์นหมดแล้วนะคะ ก็มาผสมกันนะคะคุณมาตีข่อยเด้อมาใส่แปรงกันทันทีสกปรกทันทีเขาล้างมาแล้วจ้ะหนู ยุ่งยากต้องหัวกูเถอะ ซุ่มดราม่านั่นเด้ออันซุ่มบดราม่าก็ขอบคุณนะคะเด้อแล้วก็มาผสมกันนะคะ ค่อยใส่หนึ่งต่อหนึ่งนะคะ ทุกคน ที่แบบขวดแล้วก็แบบหลอดเนาะค่อยใส่หนึ่งต่อหนึ่ง นะคะ มาเบิ่งเลย โอเคค่ะทุกคนน้องเข้ากันแล้วนะคะ ทุกคนเฮ้ยเราก็จะมาฉโลมบนหัวบนผมเราเลยนะคะว้าวว้าว แล้วก็ถุงมาแอมคอเราไว้แล้วนะคะทุกคนเพื่อที่จะ ไม่ให้น้องไปเตะเซตาซาใส่เสื้อเราเนาะค่ะเนาะโอเคค่ะ เริ่มแอนแอนแอน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องขอลืมใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือก่อนนะคะทุกคนถุงมือจะแม่นน้อยจะแม่นจอม ยอมเลยค่ะ แล้วเจอกันนะครับน้องๆครับ เจอกันเลย